คนลาวดูละครไทย เพลงไทย ผมว่าอาจเกือบ อาจจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศ ไม่แปลกที่คนลาวส่วนมากชื่นชอบ แต่ไม่แปลกที่คนส่วนน้อยอิจฉา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่นะพี่น้อง สบายดีสวัสดีหมดเนาะ โอเค เฮาสิมาอ่านคอมเมนต์แรกเลยเนาะพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ คอมเมนต์แรก คนลาวดูละครไทย เพลงไทย ผมว่าอาจเกือบ อาจจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศ ไม่แปลกที่คนลาวส่วนมากชื่นชอบ แต่ไม่แปลกที่คนส่วนน้อยอิจฉา คอมเมนต์ที่แรกเลยนะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์ที่สอง ไปลาวเฮ้ยต่อไปลาวต้องเชิญศิลปินคำม่อนมาร้องเพลงไทดำลำพันบนเวทีบ่อยๆ ค่ะ คงจะม่วนสุดๆ เพราะเป็นเพลงลาวที่น้องรักคำม่อนหวังดีแอบงุบงิบเอาไปจดลิขสิทธิ์ คอมเมนต์ต่อมา <laughs> คอมเมนต์คอมเมนต์ที่สองนะพี่น้องมีคนกดไลค์ให้ สามร้อยห้าสิบสามคน คอมเมนต์ที่สามยังไงลาวก็ต้องจ้างนักร้องไทย เพราะว่าคนลาวดูทีวีไทยทั้งประเทศจึงเกิดความชื่นชอบโดยอัตโนมัติ คนกดไลค์ให้สองร้อยสิบห้าคนนะพี่น้อง จะมาอ่านคอมเมนต์ที่สี่เลยเนาะ นักร้องไทยไปเล่นไม่พอใจ ได้เงินจากไทยไปสร้างถนนพอใจวากวากว่าซ่าน <laughs> เคารพทุกความคิดเห็น คอมเมนต์ที่ห้าเนาะ เคารพทุกความคิดเห็นที่ไทยเปิดกว้างสำหรับศิลปินทุกชาติเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คอมเมนต์ที่หกเลยวันนี้เนาะเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าคอมเมนต์ที่หกเนาะพี่น้อง ลาวนี่เหมาะให้จีนและเวียดนามร้องจริงๆ ต้องเจอพวกโหดๆแบบนี้ <laughs> จริงนะพี่น้อง คนจีนโหดมากโหด อยู่ประเทศเต็มหมดบ่จับนะอย่านอกเรื่องนะเดี๋ยวโดนด่า คอมเมนต์ที่เจ็ดนะจ้างศิลปินแคมอนมาแทนศิลปินไทยสิ สิครับ สิม่วนหลายอ่ะ อาจได้ฟังเพลงย้อนยุคดีๆ คอฟเวอร์เพลงไทยและลาวมาแสดงในภาษาเขมร อาจมีไทดำลำพัน รำวงสาละวัน ที่ที่เมนบอกแต่งเองลาวก๊อปด้วยนะ ได้แน่เด้อครับเด้อ <laughs> ครับเด้อครับ ครับเด้อครับ อย่าเอาไทยเอาเมนพี่น้องลาวที่คอฟเวอร์เพลงไทยและลาวดีกว่า คนดูคงหลายโพดเต็มแขวงแน่ๆ เด้อครัวครับเด้อ ฮ่าฮ่าคอมเมนต์น่าจะเป็นที่แปดนะพี่น้องคอมเมนต์ที่แปด ถ้าไม่มีนักร้องไทยงานก็ ถ้าไม่มีนักร้องไทยงานก็ก่อยเลยนะ จ้างศิลปินเวียดนามเลย ถ้าได้ฟัง ต้องรู้เรื่องหัวจะปวด <laughs> บ่นับฮอดเลยแล้วจากนั้นอ่านไปเลยเนาะรู้แล้วตอนนี้จำอะไรแล้วจะฮอดใส่แล้ว ที่สิบเนาะชอบเมนนี้ลาวเฮ็ดลาวไซลาวเฮ็ดลาวไซลาวได้ลาวไทยเจริญ <laughs> ลาวเฮ็ดลาวไซลาวได้ไทยเจริญ <laughs> คอมเมนต์นี้ <laughs> ไม่เห็น ไม่ใช่เขาไม่ใช่เห็นหัวค่ะอ้าวคอมเมนต์ยังไงเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่เห็นหัวค่ะ อ๋อ เขาลงทุนก็ต้องหวังผลกำไร จ้างนักร้องก็ต้องจ้างคนที่ร้องเพลงจริงจริงแล้วร้องเพลงได้สนุกสนาน ทำให้คนดูมีความสุขในการชมคอนเสิร์ตทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นเราเราก็จ้างนักร้องไทยนะ เพราะเพลงที่มีหลากหลายแล้ว แต่ว่าเราชอบดนตรีแนวไหน ไม่เหมือนลาวที่ร้องเพลงได้ ไม่หลายแนวเหมือนไทย อ๋อ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ จริงๆ ครับ ถ้าได้รับการศึกษาทัศนคติความคิด จะสามารถแยกแยะเหตุผลเหตุเหตุและผลได้ นักท่องเที่ยวจีนขี้ใส่ประตูใส่บ่เห็นเดือดเลยว่าจังซี่เด้ ห่วงเสรีภาพประชาชนลาวก่อนดีกว่า เมื่อไหร่ที่ประชาชนลาว สามารถวิจารณ์ทำงานของรัฐบาลลาวเสรีได้ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นได้โดยไม่โดนจับคุมขัง จับขังคุก เออ จับขังคุก โดยค่อยมาห่วงเรื่องนักร้องไทยไปแสดงที่ลาว ผมไปเที่ยวลาววังเวียงหลวงพระบาง ผับลาว ห้าหกผับ แต่ละผับร้องเพลงไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพลง เป็นเพลง <laughs> เป็นเพลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพลงไทย นึกว่าเที่ยวอยู่เมืองไทย <laughs> อ๋อ ก็จริงนะพี่น้อง ไปทุกผับทุกเว้ยทั่วประเทศนะ ว่าง่ายๆใช่ มีแต่เปิดเพลงไทยทั้งนั้นแหละ ว่าบ้านนอกว่าในเมืองนะเปิดเพลงไทยทั้งนั้น นอกจากว่าออกนอกจากชนบทเรียนเราจากแถวชายแดนเวียดพุ่นเนาะ อาจจะบ่ได้ฟังก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง อาจจะฟังบ่เลยก็ก็บ่แน่ใจนะพี่น้อง เพราะว่าเคยมีหมู่ไปเฮ็ดงานอยู่แถวหยัง แถวชายแดนแถวเซโปนพุ่นเนาะ เขาเจ้าบ่ฮู้เงินบาทไทยเนาะ ได้ยินหมู่เว้าดอกจักจริงบ่จริงนะพี่น้อง เรามาอ่านคอมเมนต์ต่อเลยเนาะ ต่างประเทศมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยก็เยอะ เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์พัฒนาต่อยอด อ๋อ ศิลปินลาวต้องพัฒนาให้มากกว่านี้ ต้องยอมรับว่ายุคนี้กระแสนักร้องอีสานมีคนนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งของไทย ตั้งแต่เกิดมาจนโตก็ดูทีวีไทยเพิ่งฟังเพลงไทยแล้วจะมาถามผู้จัดการผู้จัดทำไม ผมเป็นคนอีสานนะ รับรู้กระแสไทยและฟังลาว คุณภาพนักร้องมันต่างกันเยอะมาก นักร้องไทยเหมาะกับยุคบุญเล็กๆ คอมเมนต์ต่อมา ก็เหมือนนักร้องมาจากเกาหลีและเฮ้ยเหมือนนักร้องมาจากเกาหลีแสดงที่ไทยนั่นแหละครับ ขายบัตรใบละ สามสี่พัน บาท คนไทยก็ยังดูเต็มจนแทบไม่มีที่ยืน นักร้องไทยดังไกลทั่วโลกสุดยอด เคยฟังเพลงเวียดนามหนัก หนักกว่าเพลง หนักกว่าพี่จีนอีก ฟังบ่เข้าใจจักคำเลย นักร้องไทยมีหลายสไตล์ สตริง ลูกทุ่ง หมอลำ ภาคเหนือ ภาคใต้ แต่ละคนชอบนักร้องก็เพราะอยู่สมเชย เจ้าต้องไปถามคนว่าจ้างมาเอ้ยจ้างอย่างง่าย เรียนรู้ความนิยมของประชาชน ผมเองเป็นคนไทยยังเป็นแฟนเพลงวงพันลำประดิษฐ์ดับประดับดินเป็นวงของสปป.ลาวเป็นอีกวงที่ทำเพลงออกมาเพราะเนื้อเพลงทำนองของเพลงก็ดีมากครับ เขาจัดร่วมกับคนไทยเขาจัดเขาจัดร่วมกับกับไทยกับกับไทยมันไม่ใช่จะไปง่ายๆศิลปินเขารับงานต้อง ออฟฟิ ออฟฟิเชียลอยากฟังคนลาวร้องเพลงเอ้ยอยากฟังคนลาวร้องก็จัดคอนเสิร์ตมาดิใครเขาห้ามนักร้องเก่งมีคุณภาพและดังใครๆก็อยากจ้างค่ะถ้ามีดราม่ากลับไทยมามากมายขนาดนี้ก็ปิดด่านชายแดนลาวไปปิดด่านชายแดนลาวเลยก็ได้นะไทยไม่เดือดร้อนเขาเอิ้นศิลปิน เขาเอิ้นศิลปินรับเชิญมาบ่แม่นตัวประกอบจังแม่นเว้าบาปเพิ่นเนาะแอดที่นักที่นักร้องไทยไปเล่นที่ลาวเพราะนักร้องไทยดีมีคุณภาพและไทยก็ดังไปทั่วโลกใครก็อยากเที่ยวที่ไทยกันทั้งนั้นดูได้จากยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไทยสำคัญเพื่อนบ้านไม่ต้องมาขายแรงงานที่ไทยเพราะอะไรที่ให้ทำเพื่อนบ้านต้องมาที่ไทยล่ะเพื่อนบ้านต่างรู้ดีแต่พูดไม่ได้เท่านั้นเองพอเป็นคนไทยมีปัญหาขึ้นทันทีแต่พอเป็นคนจีนเทาหรือเวียดไม่กล้าขนาดมองยังต้องหลบสายตาเลยเพราะทางราชการของประเทศยังกลัวคนพวกนี้มากกว่าคอมเมนต์ยาวนะพี่น้องแต่อ่านอ่านคร่าวๆนะพี่น้องเนาะบางทีก็อ่านไปจะคอมเมนต์ดีจะคอมเมนต์บ่ดีนะพี่น้องก็อ่านไปเลย <laughs> ไปเล่นให้ก็บุญแล้วในไทยคิวยาวเป็นปีๆนะพี่น้องคือส่วนมากก็ไลน์นะพี่น้องคอมเมนต์เนาะอ่านคร่าวๆเองเนาะ ไม่ชอบก็เดินประท้วงเลยเด้อ <laughs> คอนเสิร์ตลาวแต่นักร้องไทยเต็มเวทีเลย <laughs> นักร้องลาวรู้จักไม่กี่คนต้องเป็นเพลงติดตลอดแท้ๆจึงรู้เช่นลาวเช่นสาวแหล่หรือคอยน้องที่สายฝนและอีกไม่กี่เพลง ประเทศลาวเขาจ้างนักร้องไทยมาเล่นที่ลาวทุกปี แล้วแสดงว่าคนลาวที่โพสต์ว่าคงจะเพิ่งออกมานอกบ้าน ปีหน้าจ้างนักร้องเวียดกับจีนเด้อ มันคือธุรกิจจ้า เชิญนักร้องคำม่อน เวียดนามในคราวหน้าเด้อ <laughs> ตามผับร้านเหล้าที่ลาวเห็นเล่นเพลง เห็นเล่นแต่เพลงไทยล้วนครับ เปิดใจหน่อยครับ ถ้าอยากก้าวไปข้างหน้า แล้วทำไมนักร้องลาวถึงไม่มาหากินในไทยล่ะ ลองคิดกลับกันนะคะ ประสาททั่วโลกใครจะมาจัดคอนเสิร์ตก็ได้ ต้องแก้ที่ต้นเหตุห้ามดูทีวีไทย ห้ามใส่สินค้าไทย ห้ามมาทำงานที่ไทย ลาวมีไทยมีมันจะดีมากครับ ให้คนทุกคนนะ มันนี่ก็สิมาเว้าเลยพี่น้องเนาะ คืออยู่ลาวเนี่ยเขามักเปิดแต่เพลงไทยนะพี่น้องเนาะ เพลงไทยเพลงแบบทีวีอย่างกับทีวีไทยขนาดแถวบ้านคนชนบทเขาก็ยังเบิ่งทีวีไทยเนาะ คือละครอยู่ช่องลาวมันบ่ค่อยมีเลยเนาะ คือว่าง่ายๆซะตั้งแต่คนเมืองอยู่ลาวเนาะบ่ค่อยเห็นเลยทีวีลาวแบบ แบบคนลาวเปิดเบิ่งทีวีช่องบ้านตัวเองอะนะบ่เคยเห็นเลย มีแต่เบิ่งเพลงไทยอิหยังสารพัดนะ มีแต่ละครไทยอิหยังข่าวข่าวขนาดข่าวยังเบิ่งข่าวไทยเนาะ เสพทุกอย่างเลยเป็นไทยเนาะ แต่ก็บ่ค่อยมีไผบอกเลยก็เป็นเรื่องปกตินะพี่น้อง ก็บ่เข้าใจนะพี่น้องนะว่ามันมันก็อาจจะมีเนาะบางคนเขาบ่มักคนไทยเนาะ แต่ก็ก็ต้องก็มีหมดแหละเนาะพี่น้อง คนไทยบ่มักลาว คนลาวบ่มักไทยมันก็มีหมดแหละเนาะ ส่วนข้อยเป็นอันนั้นนะมันต้องปิดปิดกลางมันนะ ไทยข้อยก็มักลาวข้อยก็มักคือกันนะพี่น้องเนาะ ไทยเอ่อประเทศลาวก็เป็นบ้านเกิดของข้อยนะพี่น้องเนาะเป็นบ้านเกิดบ้านเกิดพ่อแม่นำ บ้านเกิดพ่อแม่บ้านเกิดข้อยเนาะแล้วก็ บ้านเกิดเมืองนอนข้อยแต่ แต่ตอนจนใหญ่เนาะ ถ้าถามว่าใหญ่ประมาณใดก็ ประมาณสิบปีเนาะพี่น้องแล้วข้อยก็มาอยู่ไทยอีกก็ประมาณสิบ สิบกว่าปีเนาะสิบปี ก็เท่ากับว่าข้อยอยู่ลาวครึ่งนึงอยู่ไทยครึ่งนึงนะพี่น้องเนาะ ก็ซึมซับเข้าวัฒนธรรมไทยหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องนะขอจบคลิปตอนนี้นะกราบลาพ่อแม่พี่น้องนะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเนาะกด Subscribe กดติดตามอะไรนะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้อง ไปหานอนกันเนาะ